ไอเดระฉัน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 ไอเดรฉันไอเดรฉันไอเดรฉันไอเดระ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 ฉันไอเดรฉนไอเดระฉนไอเดรฉนไอเดรฉน ไอ้เดรัจฉานเออไอ้เดรัจฉานเออไอ้เดรัจฉาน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 เออไอ้เดรัจฉานเออไอ้เดรัจฉาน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 ไอ้เดรัจฉานไอ้เดรัจฉานไอ้เดรัจฉานเออไอ้เดรัจฉานเออไอ้เดรัจฉานเออไอ้เดรัจฉานไอ้เดรัจฉานเออไอ้เดรัจฉาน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 เออไอ้เดรัจฉาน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 เออไอ้เดรัจฉาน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  เดรัจฉานเดรัจฉานเออเดรัจฉานเดรัจฉานเออเดรัจฉานเดรัจฉานเออเดรัจฉานเดรัจฉาน